มาค่ะพี่ๆ วันนี้ตาลจะพาไปดูขุมทรัพย์ที่ดินใจกลางศาลายานะคะ ที่ดินสีเขียว เหมาะสำหรับซื้อไว้เก็งกำไรเป็นที่ดินมรดกตกทอดหายากมากๆเลยตอนนี้ จะทำเป็นคาเฟ่ก็ได้ปลูกบ้านสวนก็ได้นะคะ ในที่ดินนี้มีมะม่วงมะพร้าวน้ำหอมกล้วยปลูกไว้เรียบร้อยนะคะพี่ๆ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูนะคะ พื้นที่ตรงนี้เนี่ยทำแบ่งเป็นทางเข้า 2 เมตรสาธารณะไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นพื้นที่สีเขียวค่ะ ราคาตกตารางวาละ 16,250 บาทเท่านั้นนะคะ พื้นที่รอบๆเนี่ยเป็นหมู่บ้านจัดสรรไปหมดแล้วนะคะพี่ๆค่ะ แล้วก็ใกล้เซ็นทรัลศาลายา ใกล้โลตัสศาลายา และที่ดินสำคัญอีกมากนะคะ เจ้าของใหม่ท่านใดนะคะ สนใจนะคะ นัดชมพื้นที่ติดต่อตาลได้เลยนะคะ แล้วเจอกันนะคะทุกท่าน